เริ่มกิจกรรมวิธีการนวดคู่
นวดก็คือ
นวด
ที่เท้าก่อน
เท้าก่อน
นวดเท้าก่อนฝ่าเท้าเป็นจุดสำคัญของเส้นประสาททุกเส้น
โอ้รองเท้าส้นตีนเต็มไปหมดเลย ไม่เรียบร้อยเลย
คืออะไร นู่นไง อ๋อ
น่าเกลียด
ลูกค้าสบายนะ ทำไมลูกค้าเราสบายจังเลยคุณแม่
มีแต่รองเท้าเนี่ยนวดคู่เนี่ย เต็มไปหมดเลยมีแต่รองเท้าเยอะแยะ
เราใช้วิธีการ
โอเค วันนี้วิธีการนวดคู่ สปา วันนี้นี่แฮะขัดหน้าดิฉันขัดไปเรียบร้อยแล้วสวยแล้ว ใส่
มีหลายคอร์ส
นี่ ใส่คอร์สนี่เห็นไหม วิธีการนวดคู่
แรงแรงแรงหมอแรงแรง
แรงแรง
แรงคุณแม่นะ
แรงแรงหมอโอเค
เจ็บดี
เออ
โอเค
เจ็บแล้วยาย
เจ็บหน่อย
วิธีการนวดคู่ตอนนี้เขากำลังฝึกการนวดคู่ตอนนี้เราจะเปิดสปาที่บ้านนะคะใครสนใจมารับได้นะคะชั่วโมงละ200เปลี่ยนอาชีพแล้วค่ะข้าวไม่ขายละอาหารไม่ขายละ
อาชีพใหม่
ทำหาอาชีพใหม่ละ
อืม
สปาภายนอกและสปาภายใน ตอนนี้ เรากำลังทำใหม่นี่เห็นไหมคะ กำลังนวด
หนักหนักหมอหนักหนักหน่อย
หมอหนักๆหน่อย
ไม่ถึงเอ็นไม่ถึง
เอาทำตัวแล้วก็ เอ็นไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ
คน หน้ามึนอ่ะอัน
ยังไงฮะ
ต้องใช้ศอกหรือเปล่า
แรงหน่อยแรงหน่อย
พับพับ
แรงๆหน่อย
พับพับ
ลูกค้าบอกต้องการแรงๆ
คุณแม่
อัพรถไป
เบาๆเบาๆอีนี่ไหมเอาเบาๆดิ
<laughs>
โอ๊ย
โอ้
พับแรงไม่ได้ขาฉันน่ะ
ค่อยๆเออ
แม่ต้องขาแกงงอต้องระเบาๆ
โอ้
นี่
โอ้ค่อยๆค่อยๆ
ก็ตะกี้บอกแรง
โอ้โอ้ โอ้ยหมอเบาๆหน่อยดิหมอ ค่อยๆค่อยๆโอ้ยเอา
ๆเอาอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน
ใจเย็นๆเขามีปัญหาอยู่
เอาเหรอลืม
ค่อยๆเอา ศอกเลยหมอศอกเลย
จบเลย
ศอกศอกหมอศอกศอกศอก
ศอก
หัวเข่าเลยก็ได้
โอเค
เอาหัวเข่า
โอเค
เราทับตรงนี้